ท่านก็นิมนต์มาถึง
ครับ ตอนนี้เรามาตักบาตรบนหลังช้างนะครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
พระพรหมวชิรโมลีนะครับ เจ้าอาวาสวัดสารลอยพระอารามหลวงนะครับ
นี่ฝูงช้างอยู่ตรง
ท่านก็นิมนต์มาถึงแล้วนะครับ
ในปีนี้นะคะนอกจากจะมีช้าง 37 เชือกแล้วนะคะ ในส่วนของพระภิกษุสงฆ์ที่นั่งบนหลังช้างนะคะ จะมี
โทภควา ภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม มังสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
พี่เต้ พี่เต้ นี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ครับผม
มาแล้วครับ
ได้ท่านได้กราบนมัสการพระพรหมวชิรมุนีท่านก็จะโอ้มาจากหาดใหญ่ด้วยนะครับ ครับช้างเรามาแล้วนะครับ
เขาแบ่ง
อัฒจันทร์ที่หนึ่งอัฒจันทร์หน้าโขลงช้างนะครับพยายามทยอยช้าๆนะครับอาจจะก็จะมีทหารจากรอง 23ปัจ3นะครับ หรือจากมณฑลทหารบก 25 ก็จะเป็นผู้ที่เก็บตอนนี้ทางด้าน ยกขยับ
ในระหว่างนี้นะคะช้างจำนวน 37 เชือกนะคะ ก็ได้เคลื่อนไป